สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ วันนี้พามาพบกับเรื่องราวของ Mitsubishi ครับ ต้องย้อนไปนิดนึงครับว่าถ้าพูดถึง Mitsubishi เนี่ยหลายๆคนมีการถามถึงเรื่องของชื่อ Ralliart นะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักพร้อมกับดูรถรุ่นใหม่ที่ทาง Mitsubishi Motor ประเทศไทยเอามาเปิดตัว แล้วเราจะได้สัมผัสกันครับ ต้องย้อนไปก่อนว่า Mitsubishi Motor เนี่ยนะครับเริ่มเข้าร่วมทำการแข่งขันเรื่องของ Motorsport มาตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ หกสิบ นะครับ แล้วก็จนกระทั่งทศวรรษที่ เจ็ดสิบ เนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญในการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตที่เรียกว่าเป็นแบบแรลลี่แล้วก็แบบออฟโรด จนกระทั่งในทศวรรษที่ แปดสิบ ครับ ชื่อของ Ralliart ก็ปรากฏขึ้น ชื่อของ Ralliart นั้นต้องบอกว่าคุ้นหูกันเป็นอย่างดีในวงการมอเตอร์สปอร์ตทั้งแบบออฟโรดแล้วก็แบบแรลลี่ นอกจากเข้าร่วมทำการแข่งขันแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเริ่มคุ้นชื่อกับเรื่องของ Mitsubishi Pajero ครับ โดย Mitsubishi Pajero นะครับทำชื่อเสียงให้กับ Ralliart กับ Mitsubishi Motor ในการแข่งขัน Dakar Rally คว้าชัยชนะได้มากสูงสุดถึง สิบสอง ครั้งครับ จนกระทั่ง Guinness World Record มีการบันทึกเอาไว้ว่า Mitsubishi เป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ที่คว้าแชมป์ Dakar Rally ได้มากที่สุดครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ใน สิบสอง ครั้งเนี่ย เจ็ด ครั้งเป็นการชนะแบบติดต่อกันครับ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั่นก็แสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมของรถยนต์ Mitsubishi แล้วก็ความพร้อมของ Ralliart ได้เป็นอย่างดีที่ส่งให้รถ Pajero Sport ได้รับรางวัลมากมายขนาดนั้น มาดูทางฝั่งของ Rally กันบ้างครับ ในเรื่องของ Rally ต้องบอกว่าชื่อเสียงของ Mitsubishi โด่งดังมากๆ ในช่วงยุค เก้าสิบ ครับ เราจะได้คุ้นชินกับชื่อของ Mitsubishi Lancer Evolution ครับ ซึ่งต้องบอกว่าได้รับการขนานนามว่าเป็นเจ้าแห่งแรลลี่เลยก็ว่าได้ มีการแข่งขันประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะมากถึง สามสิบสี่ ครั้งครับ วันนี้ทาง Mitsubishi Motor ประเทศไทยบอกว่าไม่ได้เพียงแต่เรื่องของสมรรถนะเพียงอย่างเดียวครับ ชื่อของ Ralliart ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสปอร์ต ความโดดเดี่ยว ความโฉบเฉี่ยวต่างๆด้วย เพราะนั้นก็ใส่เข้าไปในรถยนต์ทั้ง สาม รุ่นที่จะมีออกจำหน่ายนะครับ ในช่วงปลายปีนี้ก็จะเปิดให้จองกัน ไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Pajero Sport Mitsubishi Triton Mega Cab Mitsubishi Triton Double Cab นะครับ หรือจะแบบว่าเป็น สี่ ประตู แล้วก็ สอง ประตูแบบมีแคปเปิดได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ โดยรถทั้ง สาม รุ่นนี้จะมีจำหน่าย ไม่ใช่เป็นรุ่นพิเศษนะครับ จะอยู่ใน line up ของการจำหน่ายเลย แต่จะมี สอง สีเท่านั้น ก็คือ หนึ่ง สีขาว หลังคาสีดำแบบที่วันนี้ผมพามาดู กับแบบที่สองก็คือเป็นรุ่นสีดำ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเดินดูกันครับ ว่าในแต่ละรุ่นเขามีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง ปรับเปลี่ยนเนี่ยก็จะมีเพิ่มเติมก็จะมีสองส่วนครับ ส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของตัวรถ ส่วนที่สองก็คือเวอร์ชันที่เพิ่มขึ้นมาด้วยความเป็น Ralliart ผมพามาดูคันแรกก่อนนะครับ คันแรกก็คือเรื่องของ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ซึ่งมีความโดดเด่นหลักๆของ Pajero Sport ก็คือ หนึ่ง ในเรื่องของดีไซน์ สอง นะครับคือในเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์ MIVEC Clean Diesel สาม ในตัวของ Pajero Sport ก็จะโดดเด่นในเรื่องของระบบขับเคลื่อน Super Select โฟร์ Wheel Drive ทู นั่นเองนะครับ กระจังหน้านะครับในส่วนของเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือกระจังหน้าสีดำนะครับ มีหลังคาสีดำราวหลังคาสีดำนะครับ มีล้อแม็ก นะครับเป็นสีดำสปอยเลอร์ด้านหลังสีดำนะครับแต่ใน part ที่เป็นส่วนที่เกี่ยวกับ Ralliart นะครับ คือชิ้นนี้ก่อนนะครับด้านหน้าชิ้นแรกนะเป็น part ที่เนี่ยเห็นติดไว้เลยว่าเป็นของ Ralliart นะครับตัวกันชนด้านล่างแล้วก็จะ มีการกระแทกนะครับไหลไปถึงข้างใต้ด้วยนะตัวนี้นอกจากความสวยงามก็เดินในเรื่องของความทนทานความคงทนเพิ่มเติมขึ้นมา ขยับมานะครับอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกถ้าเป็นของตัวรถรุ่นนี้ที่เขาเพิ่มมาก็คือซุ้มล้ออันนี้กับล้อแม็กแต่ว่าตัวที่เป็น Ralliart ก็คือนี่ครับ ตัวบังโคลนสีแดง อันนี้จะมองไปแล้วนึกย้อนถึงอารมณ์ของเจ้าตัว Mitsubishi Pajero ที่ร่วมทำการแข่งขัน Dakar Rally นะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับตัวนี้ก็เป็นพรมนะครับที่ ให้เข้ากับตัวรถสีดำแดงนะครับเรื่องของอารมณ์สปอร์ตเรื่องของการใช้งานต้องควบคู่กันไปด้วยสติ๊กเกอร์ด้านข้างนะครับที่ตกแต่งให้เห็นเป็นลายของ Ralliart นะฮะ ขยับมาด้านหลัง นะครับผมบอกไปแล้วเมื่อกี้เรามีสปอยเลอร์ด้านด้านนี้ของตัว Pajero Sport กับเสาอากาศครีบฉลามสีดำแต่ถ้าเป็นตัวของ Ralliart นะ มีด้านหน้าต้องมีด้านหลังก็คือชิ้นนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ ไปถึงด้านด้านใต้นี้ด้วยคือจะเห็นว่าไม่ได้เป็นแค่ชิ้นแปะไว้เฉยนะฮะแต่มาแทนชิ้นนี้เลย นะครับ อารมณ์ประมาณนี้ ขยับมาดูในตัวของ Triton Double Cab สี่ประตูก่อนนะครับ เหมือนกันกระจังหน้าสีดำหลังคาสีดำนะครับมีเสาอากาศแล้วก็ชิ้นด้านล่างตัวนี้นะครับกันชนชิ้นกันชนด้านล่างก็เป็นของ Ralliart แน่นอนนะครับแบบเดียวกันเลย มีตัวแผ่นกันกระแทกตรงนี้ยืดเข้าไปด้วย นะครับ อารมณ์ตกแต่งในสไตล์สปอร์ตสีดำแบบนี้ล้อแม็กเป็นสีดำครับแล้วก็มีตัว บังโคลนนะครับ บังโคลนที่เป็นสีแดงนะครับอันนี้เป็น part ที่แต่งแบบ Ralliart สติ๊กเกอร์มีเหมือนกันเลยนะครับมือจับสีดำเพราะว่า มาคู่กันนะครับ ล้อลอยด้านหลังนะครับที่บอกไปเนี่ยสีดำแล้วก็จะเห็นว่าตัวนี้นี่ เนี่ยจะเห็นด้านด้านหลังแบบนี้บางคนถามว่าเฮ้ยทำไมบังโคลนมันถึงขยายออกมาแบบนี้คือด้วย ด้วยความที่มาจากรถที่เป็นแบบรถแรลลี่นะครับ ป้องกันการตะกุยเศษหินเศษดินที่ตะกุยออกมาเพราะนั้นก็อาจจะยืดกว้างออกมาหน่อยนะฮะ ด้านหลังพอเป็นรถกระบะก็ จะเป็นเรื่องของสติกเกอร์ตกแต่งแบบนี้นะครับ จะมีรายละเอียดเช่นพวกไฟนะครับถ้าเป็นตัว Mega Cab ตัว cab เปิดได้ตัวนี้ ก็จะมีบันไดตัวนี้มาด้วยนะครับ ตัวบันได ที่ใช้งานได้จริงนะฮะตัวนี้ แล้วก็มือจับ ที่เปิดฝากระบะข้างหลังสีดำนะครับ ตัว liner นะฮะ อยากให้เห็นว่าตัว liner เนี่ยข้างในก็จะพิมพ์เอาไว้เลยว่าเป็น Ralliart นะครับเพราะเป็นของรถรุ่นนี้ ในรุ่นที่เป็น Ralliart นี่แหละ ด้านไฟหลังนะครับสติ๊กเกอร์ด้านข้าง นะตัวนี้เป็น cab เปิดได้นะครับ ก็ สำหรับคนที่อาจจะ ชอบในแบบที่เป็น cab มากกว่าไม่ได้ชอบในสไตล์สี่ประตูก็เลือกรุ่นนี้ได้พรมมีเหมือนกันนะครับ ทั้งสามรุ่นเนี่ยอุปกรณ์ที่เป็น Ralliart หลักๆก็คือกันชนหน้ากันชนหลัง นะครับตัว บังโคลน สีแดงแล้วก็พรมด้านในแล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับ ก็ถือได้ว่าทั้งสามรุ่นนี้นะครับ เป็นรถยนต์ที่ทาง Mitsubishi Motors ประเทศไทยเสริมเข้ามา สำหรับคนที่คิดถึง Ralliart คนที่ชอบเรื่องของอารมณ์ความสปอร์ตไปติดตามชมกันได้นะครับในงาน Motor Expo รวมไปถึงนะครับที่ผู้จำหน่ายรถยนต์ Mitsubishi ทั่วประเทศด้วยครับ